สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่
การที่จะ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ มาเป็นหลักในการบริหารจัดการประเทศ ในส่วนของมหาดไทยเนี่ยมอบหมายให้ กรมการพัฒนาชุมชนเป็นเจ้าภาพหลัก ในการขับเคลื่อนหรือการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การที่จะ นำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาให้เกิดผลจริง ก็ต้องทำทุกภาคส่วน แล้วก็ทำให้จริงก็คือ ทำให้อยู่ในการประกอบอาชีพ เรื่องของการประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยจึงจึงเป็นแนวแนวคิดที่เรียกว่าเป็นการประยุกต์หลักความรู้นะครับศาสตร์พระราชา เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ โดยเริ่มต้นที่การบริหารจัดการพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในแง่ของการทำงานนะครับ เราจะมีเครือข่าย กรมการพัฒนาชุมชนวางตำแหน่งว่า คือพี่เลี้ยงประชาชน คือข้อต่อการพัฒนา ในการที่จะเชื่อมคนเก่ง ในแต่ละด้านให้มาทำงานร่วมกัน
ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ
สำหรับของจังหวัดยะลาก็จะมีการขับเคลื่อนอยู่ในสองระยะด้วยกัน ระยะแรกก็ห้ารายก็จะดำเนินการในพื้นที่ของอำเภอเมือง จังหวัดยะลาในสามตำบลแล้วก็อำเภอรามันสองตำบลนะซึ่งวันนี้ก็เป็นหนึ่งรายในพื้นที่ของอำเภอรามันตำบลวังพญาที่ขับเคลื่อน ในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนในการที่ จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญที่รัฐบาลได้สนับสนุนส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชน
ด้วยโคกหนองนาโมเดล
อย่างมาดูวันนี้พื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบ ซึ่งมันไม่เหมือนกับที่เบตงเนาะที่เบตงมันจะเป็นพื้นที่สูง เราต้องมันมันมาดูนิดนึงว่าพื้นที่ของเราพื้นที่ตรงไหนที่จะขุดบ่อขุดสระได้ เราเอาโคกหนองนาซึ่งที่ที่นี่เขาจะมีทั้งอ่าเขาเรียกบ่อน้ำหลุมขนมครกคลองไทยไก่เราต้องมาประยุกต์ใหม่หมดเลย เราต้องไปดูด้วยว่าในพื้นที่ในแต่ละพื้นที่เนี่ย เขามีภูมิประเทศยังไง
เดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ
ครอบครัวดีใจมากค่ะ ดีใจแล้วก็ยินดีมากที่ได้มา มาร่วมโครงการตรงนี้ จากที่ว่าเราเคยทำแล้วเหมือนกับว่าไม่มีใครเห็นคุณค่า แต่ว่าพอมาถึงวันนี้ เราไม่ใช่แค่ว่าเราให้กับครอบครัวเรา แต่เราให้กับทุกคนอีกหลาย ๆ คน แล้วก็มีความอบอุ่นทุกครั้งที่หน่วยงานมาช่วยดูแลมาให้คำแนะนำมาให้ความรู้ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณ พัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา ขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะขอบคุณนายหลวงของเราค่ะ ที่สอนให้ใช้ชีวิตแบบนี้ แบบพอเพียงพอกินพออยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล